ปิดควันดำนะ ผมจะบอกว่าดีมากเลยตัวนี้นะ เพราะว่ามันปิดได้ร้อยนะ ไม่ว่าพี่จะไป remap มาจะยกหัวฉีดมาเยอะแค่ไหนก็ตามนะ ควันขโมงเลย อันนี้ปิดได้ร้อยสมมุติว่าผมอยู่สปอร์ตอยู่ ผมขับรถไปนะฮะ แล้วเจอสิ่งอะไรไม่คาดคิดก็แล้วแต่ผมอยากรีบปิด ผมก็กดปุ่มนี้เลย ถ้าพี่เอาจากโรงงานพี่ก็กดบวกบวกไปนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ผม custom ไว้แล้ว custom เองนะ เพราะว่าผมชอบแบบนี้ใช่ไหมลองดูนะ ผม custom แบบนี้แล้วผมจะปิดควันได้เยอะไหม นะมันยังมีควันบางๆอยู่ใช่ไหมโอเคละผมก็ปรับ เห็นไหมควันหายกิ๊บเลยเพราะอันนี้แหละเขาเรียกว่าปิดควันได้ร้อย